สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารับชมรับฟังนะคะ เรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจของรุ่นพี่ปีสี่ในวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ของเรากันค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดใน topic นะคะ ชีวิตตั้งแต่มหาวิทยาลัยจนถึงการฝึกงานของรุ่นพี่คนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักพี่เขาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิก เดี๋ยวเชิญพี่นิกแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ก็พี่ชื่อนิกนะครับ ตอนนี้อยู่ปี สี่ แขนงการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารองค์กร ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่บริษัท The Standard ครับ ในตำแหน่ง Short Clip Creator แล้วก็ก่อนหน้านี้เคยฝึกงานที่มติชน Academy กับทัวร์เอื้องหลวงการบินไทยครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะพี่นิก
พี่รู้สึกดีมาก มันคือสิ่งที่แบบรอคอยมานาน ก็คือว่าแบบว่า คือพี่รู้ตัวเองตั้งแต่ตอนมต้นว่าอยากเรียนนิเทศ
อืม
ทีเนี้ยก็เคยบอกกับพ่อแม่แบบว่า เอออยากเรียนนิเทศอ่ะเขาก็แบบว่านิเทศเหรอ
ค่ะ
มันจะดีไหม มันจะไส้แห้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอพี่มาเรียนแล้วพี่ก็รู้สึกว่าไม่นะนี่แหละคือสิ่งที่ฉันรอคอย
อืม นี่คือตัวตนเลยใช่ไหมคะ ค่ะ มาเข้าคำถามที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ช่วงก่อนฝึกงานค่ะพี่นิก พี่นิกมีการเตรียมตัวหรือว่ามองหาบริษัทที่น่าสนใจยังไงบ้าง
การเตรียมตัวก็คือแน่นอนว่าตั้งแต่เราเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งเราก็จะต้องคอยเก็บพอร์ตเก็บผลงานของเราเอาไว้ตลอดนะทุกคนแบบว่าอย่างพี่ก็จะสร้าง
อืม
drive ขึ้นมาเลยว่าปีหนึ่งอ่ะพี่ทำอะไรบ้างสอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปสัมภาษณ์เขาเราก็จะได้มีผลงานที่มันครบถ้วน
อืม
ส่วนในเรื่องของการมองหาพี่จะมองหาบริษัทที่เขาแบบสมาทานแนวคิดเดียวกับเรา
อืม
อย่างของ The Standard อ่ะเขาก็จะมีแบบคำลงท้ายของเขาเนาะว่า
อืม
The Standard Stand up for the people ซึ่งมันแบบทัดใจพี่มากเลยอะความเป็นแบบหัวใจสื่อมวลชนอ่ะมันต้องแบบยืนข้างประชาชน
อืม ค่ะ อืม อืม
ใช่นี่
ค่ะ หลังจากที่พี่นิกนะคะ ได้รู้ว่ามีโอกาสได้ฝึกงานกับบริษัทใหญ่ๆแล้ว พี่นิกมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเกรงมากตั้งแต่ที่แรกเลยคือพอเปลี่ยนจากการเป็นนักศึกษาไปเป็นคนฝึกงานอะเราก็จะแบบว่าต้องตื่นไปทำงานตอกบัตรเช้าเย็น
อืม ค่ะ อืม
และถ้ายิ่งเป็นที่ The Standard นะคือมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มันแตกต่างจากที่อื่นๆมากๆคือที่เนี่ยจะไม่มีการตอกบัตรเข้างานก็คือเขาให้เรารับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยอยากตื่นอยากนอนตอนไหนจัดเต็มขอแค่มีงานส่งซึ่งไอ้ตรงเนี้ยพอแบบว่าเราไม่ได้มีอะไรมากำหนดอ่ะมันก็กดดันว่าแบบเฮ้ยฉันจะทำอะไรแบบผิดพลาดหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นความกดดันเล็ก
อืม ค่ะ อืมอืม เออเออ อืมอืม ค่ะ คำถามต่อมานะคะ เป็นชีวิตในช่วงมหาลัยกับการฝึกงานค่ะพี่นิก มีความแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
ๆคือในการเรียนอะครับเราจะยังแบบมีเวลาว่างเยอะเนาะคือเราไม่ได้เรียนทุกวันแต่การทำงานอะเราต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันเนาะมันก็เลยแบบแตกต่างกันตรงนี้คือเรียนอาจจะสบายกว่าสำหรับพี่นะแล้วก็การฝึกงานมันจะต้องมีเรื่องของการบริหารเวลาเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็แบบความรับผิดชอบอะไรต่างๆอะมันก็จะเยอะขึ้นตามวัยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ฟังแล้วแบบกลัวว่า เออชีวิตการทำงานมันจะหนักมากไหมอะไรเงี้ยคืออย่าไปกลัว
อืม อืม
เราอะเรามันก็คนอายุยี่สิบต้นๆอะเรายังมีพื้นที่ให้ผิดพลาดอะอีกเยอะคือผิดเป็นครูนั่นแหละอย่าไปกลัวจากทุกคนลุยไปเลย
อืมอืมอืม ค่ะ ลุยค่ะลุยค่ะทุกคนออกไปใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์เยอะๆได้ฝึกงานหลายๆบริษัทเหมือนพี่นิกนะคะทุกคนออกไปหาโอกาสกันค่ะ
ใช่แล้วก็เอออยากจะพูดอีกเรื่องนึงก็คือว่าอยากให้ทุกคนอะที่อาจจะดูคลิปนี้อยู่แบบว่า enjoy กับชีวิตการเรียนนะการที่เราได้มานั่งเรียนกันอยู่ตรงนี้แบบมันดีมากจริงๆคือมันเป็นวัยที่แบบว่าวัยมหาลัยมันเป็นวัยที่เราแบบโตประมาณนึงมีอิสระประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ต้องเครียดเรื่องของการหาเงินด้วยเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีแบบพ่อแม่ส่งให้อะไรเงี้ยก็อยากให้ enjoy กันไว้เยอะๆก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงาน
ได้ อืมอืม อืม ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม เก็บ moment ในการเรียนมหาลัยไว้เยอะๆนะคะทุกคนออกไปใช้ชีวิตออกไปหาประสบการณ์หลายๆอย่างทั้งในมหาลัยแล้วก็นอกรั้วมหาลัยมีอะไรอีกเยอะเลยที่ให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตกันเนาะใช่ค่ะและนี่นะคะก็คือ
ถูกต้อง
story คร่าวๆในการฝึกงานของพี่นิกนะคะก็อยากจะขอคำแนะนำค่ะให้กับน้องๆค่ะที่อยากจะฝึกงานสายเดียวกันกับพี่นิกค่ะ
ก็นั่นแหละอยากให้น้องๆอ่ะเก็บ port ไว้เยอะๆ
อืม
คือพี่ว่ามหาลัยของเรามันก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นชมรมอ่ะใครที่สนใจอยากจะทำสายไหนอ่ะก็สามารถที่จะ
อืม ค่ะ
apply ชมรมนั้นได้หรือว่าจะเป็นกิจกรรมมหาลัยอื่นๆที่ไม่ใช่ชมรมอย่างเช่นพี่อ่ะเคยทำเป็น backstage
อืม
กับบริษัทหนึ่งคือรูปให้ดูก็คือพี่อ่ะเรียน พี อาร์ ก็จะมีวิชาอีเวนต์พี่ก็แบบว่าคือใจพี่อ่ะอยากไปทางด้านสายวิดีโออยู่แล้วแต่แบบเออไปลองดูทำอะไรที่มันตรงสายตัวเองดูบ้างก่อนไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยลอง
อืมอืม อืม
apply ไปแล้วก็ได้รู้ว่าแบบว่าไม่ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้เก็บผลงานเก็บพอร์ตไงทุกคนใช่หรือว่าอย่างในเพจของมหาลัยอ่ะพวกวันสำคัญเช่นวันลอยกระทงอะไรเงี้ยมันก็จะมีกิจกรรมประกวดวิดีโอเราก็สามารถที่จะเออสมัครไปก็ได้ลองทำดูก็ได้ถ้าสมมติว่าแบบได้รางวัลมาก็ดีไปแต่ถ้าไม่ได้รางวัลอย่างน้อยๆเราก็ยังได้มีผลงานหรือมันก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งอันนี้คือจะตรงสายสุดๆเลยก็คือบางบริษัทเขาจะเปิดรับนักศึกษาฝึกงานต่อให้คุณเป็นนักศึกษาฝึกงานปีหนึ่ง
อื ม ค่ะอืม ค่ะ อืม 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 โอ้
คุณก็ apply เข้ามาได้อย่างเช่นที่ The Standard อันนี้คือแบบว่าขายของนิดนึง <laughs> คือขอแค่อายุครบยี่สิบบริบูรณ์อยากฝึกอะไรยื่นมาได้เลยแม้ว่าจะไม่ตรงสายก็ตามก็สามารถที่จะฝึกได้ก็ลองดูอาจจะลองแบบช่วงปิดเทอมเงี้ยก็ลองไปหา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
apply ดู
นี่เป็นโอกาสทองเลยนะคะทุกคนใครที่อ่ยากออกไปหาประสบการณ์นะคะอยากได้
ใช
ฝึกงานกับบริษัทชื่อดังอย่าง The Standard นะคะก็แนะนำมากๆเลยค่ะทุกคน
ขายของขายของ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ topic ตั้งแต่ช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยของพี่นิกจนถึงการฝึกงานเลยค่ะเรามาต่อกันอีกหนึ่งผลงานของพี่นิกกันเลยดีกว่านะคะเห็นว่าพี่นิกมีช่อง YouTube ด้วย
ใช่ก็เป็นช่องเล็กๆช่องนึงนี่แหละไม่ได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมาก
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะเดี๋ยวพี่นิกมาฝากเทคนิคแล้วก็เก็บความรู้ให้กับน้องๆที่อยากมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเลยดีกว่าค่ะ
อ่าจุดเริ่มต้นของการอยากมี YouTube ของพี่ก็คือพี่อยากมีอะไรเป็นของตัวเอง
อืม
มากกว่าก็เลยเริ่มทำคือเริ่มง่ายๆคือจากโทรศัพท์เนี่ยก็คือถ่ายเลยอย่างนี้เลยก็คือใครที่อยากทำตามก็สามารถที่จะเริ่มได้ตั้งแต่ใช้มือถือเลยนี่แหละสำหรับคอนเทนต์ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีอาจจะเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดอย่างพี่ก็เริ่มในเรื่องของมหาลัยเรานี่แหละแล้วก็พอทำทำไปเดี๋ยวมันก็จะมีแบบสิ่งที่เราชอบอะเอาสิ่งที่เราชอบมาทำต่อยอดไปได้ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ
อืมอืม ค่ะ อืม
อ่านอกจาก YouTube แล้ว บางคนก็อาจจะทำเป็น Reels หรือว่าทำ TikTok ก็ได้
อืม
คือเดี๋ยวนี้พวกคลิปสั้นอ่ะมันค่อนข้างที่จะมาแรงในช่วงนี้ก็คือแบบมันเร็วอะเนาะทุกอย่างอะไรเดี๋ยวนี้มันก็เร็วไปหมด
อืม ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ได้แบบว่าชอบการออกมาพูดเหมือนพี่ก็ได้อาจจะทำเป็นคอนเทนต์แบบน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊กลง
อืม
Reels อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็สนับสนุนให้ทุกคนมีผลงานเป็นของตัวเองจริงๆเริ่มทำได้เลย
อืม ค่ะ
อย่าไปกลัว สมมติว่าเราแบบว่าเรียนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำเป็นตาราง schedule ขึ้นมาเลยว่า
อืม
เดี๋ยวฉันเรียนคาบนี้เสร็จอ่ะฉันกลับบ้านไปฉันจะไปถ่ายคลิปนี้หรือว่าฉันมีไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้ต่อก็คือแบบ
ค่ะ
บังคับตัวเอง
อืม
ออกมาทำใช่เริ่มได้เลย
เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามมาบ้างนะคะหรือว่าอาจจะติดตามพี่นิกอยู่ก็ได้อย่างตัวพิธีกรเองเนี่ยโอ้โหหา passion ได้ passion ได้แนวทางในการเข้าสวนสุนันทาจากพี่นิกเลยแล้วก็เป็นรุ่นพี่จากจังหวัดเดียวกันด้วยโอ้โหตอนนั้นดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับพี่นิกค่ะได้แนวทางได้เทคนิคอะไรหลายอย่างเลย
ใช่คือเราอย่าไปน้อยใจนะว่าแบบว่าเรามีผู้ติดตามน้อย
ใช่ อืมอืม อืม
คือแม้ว่าสักหนึ่งยอดวิวอ่ะมันก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนได้
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่และมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าก็คือว่าถึงแม้มันจะเป็น
อืม
YouTube ช่องเล็กๆของพี่อ่ะแต่ว่าตอนที่พี่ไปฝึกงานที่มติชนอะคาเดมี่ก็มีรุ่นพี่คนนึงเขามาเห็นว่าแบบว่าเออไอเด็กคนเนี้ยมันมี
ค่ะ อืม อืม
YouTube อ่ะมันตัดคลิปเป็นว่ะก็เลยกลายเป็นว่าพี่ได้งานอีกงานนึงอ่ะมาจากตรงนั้นด้วยทำมาตั้งแต่เดือนกุมภาจนตอนเนี้ยที่เราอัดเทปกันอยู่ก็คือเดือนสิบ
อืม ค่ะ อืม
ใช่มันเป็นโอกาสที่ดีมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าได้น้อยใจแม้ว่ายอดวิวเราจะน้อยแต่ว่ามันมีคุณค่าแน่นอน
เห็นไหมคะว่าผลงานของเราอะค่ะมันมีความโดดเด่นเฉพาะตัวของเราผลงานของเราอะค่ะอาจจะไปเข้าตาใครไปเข้าตาผู้ใหญ่ทำให้เราได้รับโอกาสดีๆมาเหมือนพี่นิกก็ได้นะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มทำเลย
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของพี่นิกนะคะผู้เป็นบุคคลตัวอย่างของคณะเรามากๆเลยค่ะก็ต้องขอบคุณพี่นิกมากๆเลยนะคะที่มาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเราทางทีมงานค่ะและยังให้ข้อคิดดีๆนะคะให้กับผู้ชมและก็ผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะสามารถติดตามพี่นิกต่อได้ที่นี่เลยค่ะ
ก็คือทั้ง ไอ จี TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RealNickvarin ครับ สะกด R E A L N I C K V A R I N ครับผม
เข้าไปติดตามพี่นิกกันเยอะๆนะคะทุกคนเข้าไปช่วยกด subscribe กับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่นิกใน YouTube ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นิกมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย